โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม LEK คือวันนี้ผมก็จะมาสวมบทบาทเป็น
เบนถวย เบนถวยวันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นตัวอะไรกันเราก็มาดูกันเลยกด Q เลื่อนเอเลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ โอเค วันนี้เมื่อวานเป็นตัวนี้ไปละ ลองเป็นตัวนี้สิแฟรงเก้สไตล์เบน กดตัวทีแปลงร่าง
<coughs> ฉันก็คือแฟรงเกนสไตน์นะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน อ่าโคตรเท่เลยใช่ไหมะ <laughs> ฉันแม่งโคตรเท่เลย แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราก็จะมีรีวิวตัวเอง เริ่มจากโมเดลกันก่อนเลย ข้างหลังก็จะมีเสาไฟ ที่ไว้ช็อตไฟฟ้าใส่หลังข้าแล้วข้าก็จะไม่เป็นอะไรเฮียเพราะข้าคือแฟรงเกนสไตน์ ไม่มีวันตายจากสายฟ้า กางเกงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ หัวมันจะแปลกๆหน่อย จำไม่ได้ว่าทรงนี้เหรอ ก็อาจจะใช่แหละ กด skill Z ดีกว่าพูดมาก ก็จะเป็นการปล่อยสายฟ้ามาข้างหลังก็จะเป็นสายฟ้าด้วย กดตัว X ก็จะเป็นการระเบิดเป็นระเบิดขึ้นวงกลม กดตัว C ก็จะเป็นระเบิดขึ้นวงกลมเหมือนเดิมทำทำเพื่ออะไรทำมาทำไม คือไม่มี skill อะไรจะใช้แล้วใช่ไหมใช้ skill เดิมนะฮะ ไม่กดช็อต เออ ฉันคือตัวก็ที่ใช้พลังสายฟ้านั่นแหละ ไม่มีอะไรมากในการ์ตูนใช้มาทีเดียวเองมั้ง นี่แล้วก็ระเบิดวงกลมเล็กใช่ไหมอันนี้เล็กใช่ไหมวงกลมใหญ่ไปต่อเลย มันก็เท่ากันดิ มันเล็กเล็กใหญ่ตรงไหนเนี่ยฮะ จะบ้าเอ้ย เอ้ย แล้วก็ไม่มี skill เคลื่อนที่เหมือนเดิม เฮ้ยน่าเศร้า มากินสมูทตี้ดีกว่า นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้อีก มีทำไมในเก้าอี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก็ซัดกระเดียวปิวสลอกระเบิดตูม ไม่มีอะไรพังสักอย่าง มันแข็งกว่าคลิปตัวไหนซะอีกแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เสียงจะไม่ไหวแล้ว หยุดหมดเวลาสักที เฮ้ยแฟรงเกนสไตน์ลงน้ำได้ไหม ดูซิว่าจะแอะแอะแอะไหม เรามาลองดูกัน ลงน้ำจ๋อมว่ายน้ำสบายบือไม่เป็นอะไรเลย ในการ์ตูนก็ไม่เป็นอะไรละมั้ง เอ้ยไม่บายหมดเวลา